ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตทุกคน
ตอนนี้เขากำลังซ่อมแซมปิดทองนะฮะพระธาตุนะครับ
ปัจจัยที่เก็บเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือกองนี้นะครับ ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับกองนี้นะครับกองนี้นะ
นี่นะให้ท่านดูฮะสูงนะเขาปีนขึ้นไปทำกัน
ผมจะถวายตัวแทนของวัดพระธาตุพนมแห่งนี้นะครับ
ปิดทองนะฮะลงรักปิดทอง
เราจะกันนะครับ
ที่
จับนะจับจับต่อกันนะครับ
บูรณะที่
ต่อกันต่อต่อต่อ
แผ่นทองหลุดเอาแผ่นทองแท้เนี่ยฮะไปปิดทีละแผ่นเป็นเล็กๆนะฮะ
ต่อต่อต่ออ่ะหลบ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 พระอาจารย์
ท่านจะเห็นอยู่นะฮะเขาปิดอยู่
สา ธุอาจารย์นิมนต์ครับ สาธุ อนุโมทามิอ่าถวาย ไม่นับครับไม่นับครับไม่นับไม่นับสา ธุ สาธุ
นะเขาอยู่คนละมุมเลยปิดทอง
สาธุ อนุ
อยู่ที่สูงฮะ วังเวงวิเวกเลยนะ
เอ้าก็ขอให้รวยรวยทุกคนเด้อ
ธุ ลำดับจากนี้ไปนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเดินนะครับผมขออนุญาตทุกคนหันหน้าเข้าหาองค์พระธาตุอันมีพระบรมธาตุอยู่ที่ชั้นสามมีพระบรมธาตุอยู่ที่ชั้นสามตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญพระผู้พระเจ้าอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออนุญาตว่าตามผมนะครับ
อันนี้เขาจะเดินร้อยแปดรอบฮะ
นะโม นะมะสิตวา ขอเดชะ
ไอ้พระ
สีตีพิษ พิสิทธิสุด รัตนาง พิคุณอดุลยเทพ มหิมเหสวน วรธิบดี บรมปรเมศ สุรศัพท์วรสลิด ดำรงศักดิ์ และเอกอัคร วิชุหะ วิชุรินปิ่นสุทัศน์ ทิพเทวราช และอมร นิวาสรัตน์ สับเริก ในภูมิโลกนี้นะโมเมแห่งข้า ขอกราบไหว้บูชา พระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ตามคติประเพณี บัตรวิสัยจารีต แห่งโบราณ ขอพระนุภาพ พินิหาร สัพพอำนาจ ธรรมสุจริต